สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงยาอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีติดซุ้มหรือติดฟาร์มไว้นะครับ นั่นก็คือยาคาบ่อนหรือยาผงถ่าน เป็นยารักษาการท้องเสียของคน สรรพคุณหลักๆก็จะช่วยดูดซับพวกเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคบางชนิดได้ แล้วก็ดูดซับพวกสารเคมีหรือพวกยาที่ตกค้างในร่างกาย ที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้หลังจากที่ชนไก่เสร็จ เพราะเวลาเราชนไก่ เราอาจจะให้ยาโดปหรือยาแก้อักเสบหรือยาลดบวมหรือยาอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอาจจะทำให้มียาหรือสารเคมีที่ที่ตกค้างในร่างกายไก่ได้ ผมก็จะให้ยาตัวนี้กินหลังจากที่ชนเสร็จ ประมาณ สองถึงสาม แคปซูลครับ วิธีให้ก็คือ สมมุติว่าสมมุติว่าเพื่อนๆถ้าชนไก่เสร็จแล้ว ไก่มีการบาดเจ็บ ถ้าเพื่อนๆให้ยาแก้อักเสบไก่กินเพื่อรักษาการบาดเจ็บของไก่ ยาตัวนี้ค่อยให้กินหลังจากที่ให้กินยาแก้อักเสบแล้วสองชั่วโมง เมื่อเราให้ยาตัวนี้กินแล้วขี้ไก่อาจจะมีสีดำครับ เพราะว่า ยาตัวนี้ จะไม่ดูดซึมเข้าร่างกาย แต่จะถูกขับถ่ายออกมาพร้อมกับขี้ไก่ แล้วก็เขาจะดูดซับพวก สารเคมีหรือยาที่ตกค้างในร่างกายไก่ออกมาด้วย ผมว่าก็เป็นยาอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีติดกระเป๋าหรือติดกล่องไว้เวลาเราออกสนามนะครับ แผงนี้สิบเม็ดราคาก็อยู่ที่ประมาณน่าจะยี่สิบบาทครับ ก็เป็นยาอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีไว้ครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ